คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงสักที ไม่ว่าจะมีคนโน้นคนนี้คนนั้นมาให้คำแนะนำเราเท่าไหร่ เราก็ไม่ทำมันสักทีครับ คุณคิดว่าเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรล่ะครับ และคุณคิดว่าสาเหตุมันมาจากอะไรล่ะครับ ใน episode นี้ครับผมจะพาคุณมาดูเหตุผลหลักๆเลยนะ ว่าทำไมครับคนที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงกลับมาทำนิสัยแบบเดิมๆและเชื่อแบบเดิมๆครับและแน่นอนครับว่าคุณจะได้เห็นแบบชัดเจนเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลมันมาจากไหน และถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแก้ไขพฤติกรรม หรือไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่น คุณต้องเริ่มเปลี่ยนจากอะไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ ก่อนไปเข้าเนื้อหาครับผมอยากฝากพวกคุณครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับเพราะว่าเนื้อหาต่างๆที่ผมจะนำมาพูดหลังจากนี้ทุกๆคลิปไปเรื่อยๆครับมันจะค่อนข้างดีลงเรื่อยๆครับและผมเชื่อเลยว่ามันจะมีประโยชน์กับพวกคุณอย่างมากมายเลยครับและผมอยากเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครับและอยากให้คุณส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ไปให้กับคนอื่นโอเคเนาะเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเหตุผลครับว่าทำไมใครหลายๆคนครับที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับหรือมีคนมาบอกนู้นบอกนี้แนะนำอย่างนู้นแนะนำอย่างนี้เรากลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงแท้จริงครับปากเราก็พูดนะว่าเราไม่อยากกลับไปทำพฤติกรรมแบบเดิมๆแต่พอถึงเวลาครับเราทำได้ประมาณ สี่ห้า วันแล้วก็กลับไปทำพฤติกรรมแบบเดิมๆอยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยอย่างนั้นอยากเปลี่ยนแปลงนิสัยแบบนี้แต่สุดท้ายก็กลับไปเป็นแบบเดิมครับผมอยากจะให้คุณเข้าใจแบบนี้ก่อนครับว่าคนเราครับทุกๆคนเลยนะมันจะมีสองส่วนสำคัญในชีวิตนะครับสองส่วนสำคัญนี้นะครับผมขอเรียกมันว่า conscious กับ unconscious ครับหรือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกครับมันไม่แปลกครับว่าทำไมใครหลายๆคนครับเวลาที่พัฒนาตัวเองแล้วมีคนมาบอกนู้นบอกนี้ให้ how to ให้ trick อะไรแล้วแต่ชีวิตกลับไม่เปลี่ยนแปลงเลยเพราะเราครับได้รับมาหรือ input เข้ามาครับแค่อยู่บน conscious ครับหรือว่าจิตสำนึกครับผมอยากให้คุณดูรูปภาพนี้นะครับที่ผมจะ insert ขึ้นเนาะลองดูภาพนี้นะครับถ้าคุณสังเกตนะครับในรูปที่ผมป๊อปขึ้นดูนะครับมันจะมีด้านบนกับด้านล่างครับที่เป็นภูเขาน้ำแข็งเนาะที่ลอยอยู่บนน้ำนะครับอันนี้นะครับมันคือ conscious mind กับ unconscious mind ครับมันคือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกครับจิตสำนึกหมายถึงอะไรครับก็หมายถึงการกระทำของเราวิธีคิดของเราวิธีพูดของเราวิธีใช้ชีวิตของเราทุกๆอย่างครับที่เราเป็นที่เราใช้มาตลอดนะครับนั่นแหละครับคือจิตสำนึกหรือพูดง่ายๆครับก็คือเราใช้ความคิดเป็นหลักครับอ่ะน่าจะพอเห็นภาพแล้วน่าจะเข้าใจมากขึ้นเนาะอีกอันหนึ่งครับคือจิตใต้สำนึกครับจิตใต้สำนึกครับมันจะประกอบไปด้วยความเชื่อ mindset ความกลัวของเรา self esteem ของเราภาวะอารมณ์ของเราทั้งหมดทั้งมวลนะครับอันนั้นแหละครับคือจิตใต้สำนึกของเราเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่มันอยู่นอก comfort zone ของเราเรามักจะมีความกลัวเกิดขึ้นมาครับซึ่งมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณของเราพูดง่ายๆคือมันเป็นจิตใต้สำนึกของเราครับที่พยายามจะ protect เราครับและถามว่า สัดส่วนของจิตใต้สำนึกกับจิตสำนึกอะไรมากหรือน้อยกว่ากัน ถ้าคุณเห็นตามรูปภาพนี้ครับ คุณจะเห็นเลยว่า conscious mind กับ unconscious mind ครับ มันต่างกันเยอะมากเลยครับ conscious mind มีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง และ unconscious mind มีอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งมันมากมายมหาศาลเลยครับผม งั้นแปลว่าถ้าวันนี้เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรา พัฒนาตัวเองของเรา อ่านหนังสือ หรือปรับเปลี่ยนวินัยของเราอะไรก็ตามแต่ everything ทุกๆอย่างเลยครับ สิ่งที่คนส่วนมากมักจะทำคือการเปลี่ยนแปลงอยู่โซน conscious mind ครับ หรือการพูดง่ายๆคือเข้าใจว่าทำแบบนี้ เข้าใจว่าทำแบบนั้น ได้วิธีการว่าทำแบบนี้ ได้วิธีการว่าทำแบบนั้น สุดท้ายครับ มันก็กลับไปอีหลอบเดิมครับ คุณว่าจริงไหม เช่น การพัฒนาตัวเองแล้วกัน คุณได้ยินมาว่า เฮ้ย เราต้องอ่านหนังสือให้เยอะ สิ่งที่คุณทำคือมาอ่านหนังสือครับ ซื้อหนังสือมา สิบ ยี่สิบ เล่ม สุดท้ายครับ ผ่านไปประมาณ สี่ห้า วัน คุณกลับไปทำเหมือนเดิมครับ คุณเลิกอ่านหนังสือครับ กลับไปเล่นเกม กลับไปเสพอย่างอื่น ตามที่คุณเคยทำมาเหมือนเดิมครับ และถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณพึงพอใจกับคุณภาพชีวิตของคุณณปัจจุบัน มันไม่ผิดเลยครับ แต่กลับกันถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะ success มากขึ้น อยากจะเติบโตมากขึ้น อยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งมากขึ้นครับ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจเลยคือ คุณต้องรับรู้และได้รับถึงแก่นข้างในตัวของคุณครับ ไม่ใช่เพียงแค่ผิวเผินครับ การที่คุณรับรู้วิธีการต่างๆ how to ต่างๆครับ ที่มันอยู่ในเพียงของ conscious mind ครับ มันช่วยทำให้คุณครับทำมันแค่ระยะสั้นทำแป๊บๆก็หยุด ทำแป๊บๆก็เลิกครับ แต่กลับกันครับ ถ้าคุณทำหรือเข้าใจในระดับ unconscious mind จริงๆ คุณจะแก้นิสัยต่างๆ ได้ง่ายมากๆครับ ใช้คำว่าแก้นิสัยต่างๆ ได้ง่ายมากๆ จริงๆครับ เปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลยครับ แล้วถามว่า unconscious mind หรือจิตใต้สำนึกเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนยังไงได้บ้าง แล้วที่ผมบอกไปครับ มันเป็นเรื่องของความเชื่อของเรา เรื่องของ mindset ของเรา ผมอยากให้มองสองอย่างนี้หลักๆก่อนก็ได้ โอเคไหมมันคือเรื่องความเชื่อของเราครับ มันไม่แปลกครับว่าทำไมวันนี้เราได้ยินมาว่าการอ่านหนังสือมันจะทำให้เราเติบโตขึ้น success ได้ง่ายขึ้น แต่ทำไมเรากลับไม่อ่านมันอย่างต่อเนื่อง ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายเลยคือ โลกภายในของเราครับมันไม่ได้ trust ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ มันคือสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราครับ สิ่งที่มันเชื่อคือคุณเชื่อเพียงผิวเผินครับ คุณเชื่อในระดับจิตสำนึกครับ คุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือแคลกเข้าไปยันระดับจิตใต้สำนึกครับ และถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมันจริงๆ ผมอยากให้คุณถามครับว่าไอ้การที่คุณอ่านหนังสือเนี่ยคุณอ่านมันไปเพื่ออะไร และอ่านหนังสือเสร็จแล้วอ่านไปเพื่ออะไรแล้ว คุณทำอย่างนั้นไปทำไมล่ะครับ เมื่อคุณถามตัวเองตอบคำถามตัวเองตั้งคำถามตั้งคำถามถามจนเจอคำตอบที่แท้จริงคุณครับ คุณจะเห็นเลยว่าการอ่านหนังสือครับ มันมีข้อดีอะไรเยอะแยะมาก และที่สำคัญครับ คุณต้องเชื่อเช่นกันว่าการพัฒนาตัวเองของคุณ หรือการอ่านหนังสือที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ครับ ในวันนี้ครับมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนแปลงความเชื่อของคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงคุณนะ มีคนบอกคุณว่าลองอ่านหนังสือด้วยวิธีนี้สิ work แต่ถ้าใจคุณไม่เชื่อว่ามัน work มันจะไม่ work สำหรับคุณครับ ลองทำวิธีนี้สิรวย แต่ถ้าใจคุณไม่เชื่อว่ามันรวย คุณจะไม่มีทางรวยครับ ลองทำแบบนั้นทำแบบนี้ลองฝึกแบบนี้ดิ คุณจะเก่งได้ไวขึ้น แต่ถ้าคุณเชื่อว่ามันคงไม่เก่งขึ้น คุณก็คงไม่เก่งขึ้นตามที่คุณเชื่อครับ แบบที่ผมชอบพูดหลาย ๆ คลิปเลยครับว่า คุณคิดอะไร คุณมองอะไร คุณโฟกัสอะไร สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นครับและจิตใต้สำนึกมันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นครับมันไม่ต้องการเหตุผลมันไม่ได้ต้องการอารมณ์อะไรเข้ามาเกี่ยวครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำครับนั่นแหละจิตใต้สำนึกรับหมดครับทุกอย่างที่คุณเสพสังคมที่คุณอยู่สื่อที่คุณดูครับจิตใต้สำนึกรับหมดครับคุณดูละครคุณดูข่าวเสพดราม่ามันจะรับเข้ามาหมดครับและมันจะฝังอยู่ในตัวคุณครับแต่กลับกันนะถ้าวันนี้คุณอ่านหนังสือคุณเรียนรู้คุณฟังพอดแคสต์บ่อยๆในช่วงแรกมันอาจจะยากที่ต้องเชื่อนะครับผมพูดตรงๆว่ามันยากมากที่คุณจะต้องเชื่อแต่ผมเชื่อว่าสำหรับคุณคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ยากเลยเว้ยถูกไหมการที่คุณดูมาถึงตอนนี้แล้วอ่ะมันมีอยู่กรณีและเหตุผลเดียวแล้วครับคือคุณต้องการที่จะสำเร็จมากขึ้นต้องการที่จะไปหาเป้าหมายมากขึ้นต้องการที่จะเติบโตมากขึ้นจริงไม่จริงครับและผมเชื่อว่าลึกๆคุณก็รู้นะครับว่าคุณเป็นคนแบบนั้นได้ถูกต้องไหมครับเพราะถ้าคุณไม่มั่นใจคุณไม่เชื่อคุณคงไม่เข้ามาดูคลิปวิดีโอผมงั้นถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าถ้าคุณจะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะสร้างนิสัยอะไรสักอย่างหนึ่งคุณไม่ควรสร้างอยู่ที่บริเวณจิตสำนึกครับหรือ conscious mind คุณควรโฟกัสมาถึง unconscious mind หรือจิตใต้สำนึกครับค่อยๆเพิ่มความเชื่อให้กับตัวเองครับชื่นชมตัวเองวันละนิดอวยตัวเองวันละหน่อยครับพูดไปเลยผมทำได้สบายมากในตอนแรกที่คุณมันไม่มั่นใจไม่ต้องกังวลครับคุณทำซ้ำๆย้ำๆเดี๋ยวมันจะมั่นใจขึ้นเองพอเห็นภาพไหมครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบง่ายๆเลยว่าถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงนิสัยใครคนหนึ่งหรือจะเปลี่ยนชีวิตใครคนหนึ่งหรือเปลี่ยนชีวิตตัวเองครับการเปลี่ยนระดับจิตสำนึกมันช่วยได้แค่ไหนและการเปลี่ยนระดับจิตใต้สำนึกมันช่วยได้มากแค่ไหนโอเคไหมครับผมขออนุญาตพูดถึงน้องคนหนึ่งครับที่ผมเคยพูดบ่อยๆเนาะก็น้องคนนี้ครับเป็นน้องคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวผมและพูดคำหยาบเยอะมากนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือเขาพยายามไม่ใช่เขาพยายามสิผมพยายามจะบอกเขาว่าเฮ้ยลองลดคำหยาบดูไหมลองลดดูลองหยุดดูลองทำให้ตัวเองพูดน้อยลงหน่อยไหมเออเพราะว่าในวัยเขามันค่อนข้างแบบมันเยอะเกินไปมากๆเลยครับแล้วมันจะมีผลกับอนาคตเขาได้เนาะผมก็พยายามพูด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 เป็นสิบยี่สิบครั้งครับแต่สุดท้ายมันไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนาะและหลังจากที่ผมได้แคร็กได้ไปเจอหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งมาครับที่ผมไปเรียนมาเนาะก็ผมก็เอาลองปรับใช้ดูนะครับและผมพูดตรงๆว่าเพียงแค่วันเดียวครับมันมันพลิกจริงๆมันฟลิปเลยว่าแบบเฮ้ยจากคนที่พูดคำหยาบวันต่อไปไม่พูดคำหยาบเลยแต่มันไม่ sustainable อยู่อย่างนั้นนะครับวันต่อวันแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือไม่พูดวันต่อไปเหลือแปดสิบวันต่อไปกลับไปที่ร้อยเพราะผม follow เพราะผมติดตามผลสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือตอนที่ผมใช้ตอนหลังที่บอกว่า flip วันเดียวคือแบบ crack เลยว่าแบบเขาเปลี่ยนเลยจริงๆอะสิ่งที่ผมทำคือผมลงไประดับจิตใต้สำนึกของเขาครับผมลองให้เขาค้นหาดูว่าสิ่งที่เขาทำมันมีประโยชน์อะไรมันมีความเชื่ออะไรที่ยังฝังมันอยู่ครับแล้วความเชื่อนั้นมันคือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าหลังจากนั้นครับผมก็เริ่มตั้งคำถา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 มจนไปเจอครับเหตุผลนั้นผมขออนุญาตไม่บอกนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณน่าจะรู้ว่าเหตุผลมันคืออะไรของคนที่เขาชอบพูดคำหยาบเยอะและสิ่งที่ผมทำคือเพิ่มความเชื่อมั่นครับแต่ที่ผมบอกนะตอนต้นคลิปเลย unconscious mind มันคือเรื่องของความเชื่อ mindset ถูกไหมครับเรื่องของความกลัวเรื่องการเคารพตัวเองเรื่องของการแบบ self esteem ทั้งหมดอะผมยัดเข้าไปครับความเชื่อเฮ้ยแต่พี่เชื่อนะเว้ยว่าเองทำได้อะไอการพูดคำหยาบของเองอะมันก็เป็นแค่ เหมือนเป็นพฤติกรรมของเองอย่างหนึ่งแต่มันไม่ใช่นิสัยของเองแท้จริงเว้ยยัดความเชื่อที่ดีเข้าไปครับแต่พี่เชื่อนะเว้ยว่าพรุ่งนี้เองก็ทำได้ถูกไหมยัดความเชื่อไปครับยัดความเชื่อไปหลังจากนั้นครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับเขาเลิกพูดคำหยาบแต่ตอนนี้เขากลับมาแต่ว่าอยู่ใน state แบบคนคนปกติเนาะก็ผมต้องพูดตรงๆว่าถ้าเราจะห้ามให้เขาพูดคำหยาบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันเป็นไปได้ยากนะครับไม่ใช่คำว่าห้ามสิถ้าจะเปลี่ยนให้เขาไม่พูดคำหยาบเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้ยากเนาะก็ผมก็ทำให้เขากลับมาอยู่ในเหมือนคนทั่วไปเนาะก็จะพูดเฉพาะตอนอยู่กับเพื่อนหรือเล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเนาะผมอยากจะบอกคุณว่าจริงๆมันมีตัวอย่างเยอะมากเลยครับเปลี่ยนจากคนขี้อายกลายเป็นคนกล้าไม่กล้าพูดหน้ากล้องกลายพูดหน้ากล้องได้เปลี่ยนจากคนที่ไม่มั่นใจตัวเองเลยกลายเป็นคนที่มั่นใจโคตรๆได้มันมีหมดเลยครับเปลี่ยน habit แย่ๆเปลี่ยน habit ดีๆได้หมดเลยเนาะทุกอย่างที่คุณต้องการมันเป็นไปได้หมดครับผมอยากให้คุณลองทำความเข้าใจและลองย้อนกลับไปนึกถึงตัวเองดูนะครับว่าที่ผ่านมาที่คุณพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณเปลี่ยนแปลงในส่วนไหนของชีวิตครับระหว่าง conscious mind จิตสำนึกและ unconscious mind จิตใต้สำนึกครับแล้วลองพิมพ์มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าทุกวันนี้คุณกำลังเปลี่ยนแปลงเรียนรู้หรือทำอะไรหลายๆอย่างอยู่ในส่วนไหนโซนไหนและทุกความสำเร็จที่โลกภายนอกของคุณนะครับมันมาจากโลกภายในของคุณทั้งหมดครับคุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมว่าภาพสะท้อนภายนอกที่มันออกมาจากตัวคุณนะครับมันคือภาพสะท้อนโลกภายในของคุณครับการที่คุณคิดลบมันมาจากข้างในคุณครับการที่คุณทำพฤติกรรมแย่มันมาจากข้างในคุณครับทุกอย่างเป็นผลลัพธ์จากโลกภายในของคุณครับแล้วถ้าวันนี้คุณแก้ระดับที่รากเลยจริงๆคุณจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อคุณได้ทุกๆอย่างจริงๆใช้คำว่าทุกๆอย่างจริงๆเลยครับยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับในเรื่องนี้ผมจะทำออกมาแบบละเอียดมากขึ้นเนาะแล้วก็จะมีผมจะไปให้สัมภาษณ์กับแน็กศิวกรนะครับอยากให้ลองติดตามดูเนาะซึ่งอันนั้นผมอาจจะบอกวิธีการวิธีเลยทั้งหมดแบบละเอียดมากกว่านี้นะครับซึ่งยังไงผมเชื่อว่าถ้าคุณดูเรื่องนี้มันจะประหยัดคุณเป็นห้าปีสิบปีเลยก็ว่าได้อะเพราะมันคือการที่คุณเข้าใจโลกภายในของคุณและคุณ control ชีวิตคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆโอเคนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ผมฝากขอบคุณนิดนึงนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหามีสาระมากๆและผมอยากให้คุณนะครับพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและเอาไปยกระดับสังคมของเราให้ดีขึ้นครับแล้วเจอกันใน episode หน้านะครับ Have a nice day ครับ